ก็ <laughs> รู้สึกว่าใช้ตัวละครผิดตัวเนี่ย โอเคนะครับแป๊บหนึ่งนะ ขอเปลี่ยนก่อน โอเคครับทุกท่านก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านนะผมครับผมนายซีอุสเหมือนเดิมนะครับนี่พบกับช่วงของข่าวข่าวในช่วงนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็โดยเริ่มแรกนี้นะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสถานที่กันก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งmuch better โอเคครับทุกท่านวันนี้เราก็ จะมาช่วงของ VVoX News นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านทราบนะครับ ช่วงนี้มีข่าวคราวมากมายนะครับ แล้วก็ต้องมีหลายเรื่องที่ต้องชี้แจงนะครับนิดหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอไล่เรียงเลยกันนะครับ ก็เรื่องแรกเลยก็คือ Hero and General นะครับ ก็ อันนี้ไม่สามารถเล่นได้นะครับ เนื่องจาก จู่ๆไฟล์หรือเอ้ยไม่ใช่ไฟล์ดิ เกมมันไม่สามารถเล่นได้นะครับทั้งที่มันเข้าเกมได้ แล้วก็พอเข้าเกม ได้สักพักหนึ่งก็เด้งออกมานะครับ แล้วก็กระตุกมากจนเครื่องค้างไปเลยนะครับ แล้วก็เครื่องก็ดับไปเลยนะครับ ขอโทษที แล้วก็อันนี้คือเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมผมถึงไม่เล่นHero and General เลยครับ ตั้งแต่ลงครั้งล่าสุดนะครับ เมื่อหลายเดือนก่อนนะครับ ก็ต้องขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับ ว่าตอนนี้ยังหาสาเหตุไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แรมไม่พอกราฟิกไม่พอหรืออะไรยังไงนะครับ การตามหาสาเหตุอยู่นะครับ เดี๋ยวได้เมื่อไหร่เดี๋ยวก็คงกลับมาเล่นเช่นเดิมนะครับ ในเรื่องของเกม War Thunder นะครับ ในเกม War Thunder นี้คือแบบว่าเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องเครื่องบินนะครับ ผมนี่ไม่เน้นทางเครื่องบินนะครับผม แต่ก็ ค่อยๆเคลียร์ ไป tier rank นิดนึงนะครับ แต่ว่าผมไม่เน้นรีวิวเพราะว่าผมไม่ถนัดทางเครื่องบินเลยนะครับ จริงๆจังๆด้วยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าผู้คนจะชอบหรือกันหรือเปล่านะครับ ก็คือถ้าผมเล่นเครื่องบินปั๊บเนี่ย ก็ไม่แน่ว่า อาจจะมีฉากแต่ระเบิดอย่างเดียวนะครับผม ก็อันนี้ผมขอไม่พูดถึงว่าจะรีวิวเครื่องบินอีกหรือเปล่านะครับ แต่ก็มีการเล่นกับใครเครียดแล้วก็ได้เครื่องบินแรง สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็เรื่องรถถังนี่ก็เรื่อยๆนะครับ แต่ว่า สำหรับผมรู้สึกว่ามีคน request T3485 มากันเยอะมากเลยนะครับ ก็ผมกำลังคิดว่าผมจะทำ research T3485 จากนั้นก็ผมก็จะหยุดยาวแล้วเพราะว่าผมจะปั่น อีตา 10.5 cm Tiger 2 นะครับ ก็คงจะไม่ได้เห็นเกม War Thunder ไปสักพักใหญ่ๆ ก็ต่อไปเรื่อง Skyrim นะครับ Skyrim ตอนนี้ซีรีส์ เป็นแคมเปญของภาคของดอกาดนะครับ เดี๋ยวกำลังจะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ใครที่ติดตามสกายริม ที่ขอดอกาดมานะครับ ก็เดี๋ยวจะได้ติดตามนะครับ อันนี้ก็กำลังทำอยู่นะครับ ส่วนโค้ดอด mod ก็กำลังทำอยู่เรื่อยๆนะครับกำลังตามหา mod ที่ ผมคิดว่าพวกคุณน่าจะ ใส่ได้ง่ายๆ แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อเกมและก็เครื่องของคุณนะครับ เพราะว่าการใส่ mod ที่หนักๆอาจจะไม่ค่อยดีต่อเกมนักเท่าไหร่นะครับ เห็นผมก้มหน้านี่คือแบบว่านี่คืออ่านสคริปต์อยู่นะครับผมที่เห็นมันเห็นก้มๆเนี่ย ส่วนต่อไปเรื่องของ Total War Shogun 2 นะครับ ซีรีส์ Revenge of Moe นะครับผมต้องขอหยุดชะงัก ชั่วคราวเนื่องจากว่าเจ้าของ mod Moe นะครับที่มาจากการ์ตูนอนิเมะนะครับเรื่อง Index มานั้นเขา ลบ mod ของเขาออกนะครับ จนไม่สามารถเล่นได้นะครับ แล้วก็ mod นั้นก็ไม่มีอีกแล้วนะครับ จนต้องขอหยุดชะงักก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าเจ้าของ mod ของ อันนั้นจะกลับมาหรือเปล่านะครับ ผมก็ต้องขอหยุดชะงักไปก่อนนะครับ แต่ดันมีซีรีส์ซอมบี้เข้ามาไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเอาค่อยคิดกันที่หลังนะครับ ต่อไปก็ Total War Shogun 2 เรื่อง Conquer นะครับผม Avatar Conquer Conquest อะนะครับ อันนี้ก็ต้องขอ พักไว้หยุดแบบยาวๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ อันเนื่องจากว่าอันนี้ ผมจริงๆนะผม cast อีเกมนี้มาประมาณ ตอนนี้ ประมาณ 6 ครั้งแล้วนะครับ cast เกมนี้แล้วก็ 6 ครั้งแล้วก็ fail ทุกครั้งด้วยนะครับ ไม่ค่อยเป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่นะครับ ก็ผมเลยต้องหยุดชะงัก แล้วก็หาตาที่ดีที่สุด แต่ตอนนี้คือมันหัวร้อนมากเลย <laughs> เวลาเล่นเกม เวลาเล่นโหมดAvatar Conquest เนี่ย ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยมันหัวร้อนมากๆอ่ะ <laughs> ยิ่งคุณรู้เปล่าเนี่ย ว่าขนาดหากผมเนี่ยมีปืนนะ คือว่าผมเล่นของพระของ DLC Fall of Samurai นะครับ ผมยังแพ้อะนะครับ คือแบบว่าไอ้ฝั่งนั้นนะมันเวลสูงมาก เวลสูงกว่า11อ่ะ ผมอยู่แค่2แค่3เอง แล้วเจอพวก11นี่ไม่ต่างอะไรกับ เอาไว้ปั่นเวลให้เขาอ่ะ เอาง่ายๆนะครับ ก็เลยต้องขอหยุดชะงักไปก่อนนะครับ เดี๋ยว ว่ามีอารมณ์วันไหน เดี๋ยวค่อย cast ลงอีกทีนะครับ ต่อไปเรื่อง Viscera Clean Up Detail นะครับผม อันนี้ เกมนี้ ที่ผมบอกว่า คุณพัสวันเขาจะมาร่วมเล่นด้วย อันนั้น คุณพัสวันเขาขอ cancel นะครับ เนื่องจากว่าคุณพัสวันเขาจะไปเรียนต่อที่เมืองนอกที่ออสเตรเลียนะครับ จึงต้องหยุดชะงักนะครับ แต่ก็ คุณพัสวันบอกว่าเดี๋ยวจะ หาเวลาว่างมาเล่นด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีเวลาหรือเปล่านะครับ แต่ว่าพี่แกจะไปเรียนที่ต่างประเทศที่ออสเตรเลียนะครับ ก็เลยต้องหยุดไปก่อนนะครับ โอเคนะทุกท่าน ต่อไปเรื่อง World of Warship นะครับ World of Warship นี้ก็อยากให้ทุกท่านทราบนะครับผมตอนนี้ก็หยุดที่คุณแม่ของเรานะครับ โฮโชนะครับโฮโจนะครับเดี๋ยวนะโฮโจโฮโจถูกแล้ว <laughs> คุณแม่โฮโจนะครับผมคือไม่ได้หายไปไหนนะครับผมก็ มีเรื่องที่ต้องแก้ข่าวนิดหนึ่งนะครับเรื่องแรกก็คือที่ผมใช้โหมดอยู่ประจำเนี่ยมันเป็นโหมดAI นะครับปะทะกับ AI ตลอดเลยแต่ว่ามันเล่นมันเหมือนคนเล่นจริงๆนะครับอันนี้ต้องขออภัยนะที่ด้วยที่ประกาศกร้าวว่ามันคือโหมดกับคนเล่นนะครับแต่มันเหมือนคนเล่นเล่นคนเล่นเล่นจริงๆนะครับผมต้องขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือว่าแล้วจะมี เรือเข้ามาอีกหรือเปล่านะครับก็ต้องตอบว่ามีนะครับแต่ว่า ตอนนี้คือผมต้องจัดระบบก่อนนะครับช่วงเพราะว่าตอนนี้ไม่มีเวลาเล่นเลยนะครับ War Thunder ได้อย่างมากก็สุดแล้วนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็นี่คือทั้งหมดที่จะเป็นข่าวในช่วงนี้นะครับสำหรับ ช่วงนี้ของผมเนี่ยคือแบบว่าที่ลง cast น้อยนะครับหรือว่าลงอัปโหลดน้อยเนี่ยเพราะว่ามีงานเข้ามาเยอะมากๆนะครับ2อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยคือแบบว่า งานวันต่อวันเลยนะครับงานแบบล้นมือกลับมาทำที่บ้านกลับไปส่งที่ทำงานนะครับ ก็เลยแบบว่าโหเยอะมากๆเลยจนไม่มีเวลาที่จะมานั่งทำ War Thunder หรือว่าเกมอื่นๆเลยนะครับ มันเป็นช่วงที่แบบว่า ลำบากมากๆนะครับ <laughs> มันเหนื่อยสุดๆมากๆนะครับแค่ไปทำงานเดินแล้วก็ กลับมาบ้านก็นอนตายที่บ้านแล้วไม่หรือไม่ก็กลับมาบ้านแล้วทำงานต่อจนดึกแล้วก็ค่อยส่งตอนพรุ่งนี้เช้าแล้วก็มีงานต่ออย่างนี้แล้วก็ทำงานที่บ้านต่อแล้วก็ส่งงานตอนเช้าอีกรอบหนึ่ง วนเวียนไปอย่างเงี้ยตอนเนี้ยปาไปวันอาทิตย์ที่2แล้วนะครับที่ยังมีเวลานิดนึงเนี่ยแค่วันเดียวแค่พักแค่วันเดียวเนี่ยครับ ก็โอเคประมาณนี้นะครับก็เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมผมถึง cast เกมน้อยหรือว่าลงเกมน้อยนะครับโอ้นะคงไม่มีเรื่องอะไรมากแล้วนะครับ ก็ ในสุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็ทำดีเข้าไว้นะครับผมแล้วก็เป็นเวลาเรียนเวลาเล่นเพราะว่าเกมบางเกม กินเวลาชีวิตของคุณค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับโอเคนะบาย